สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่2ของชาวลัคนาราศีกันย์ภพเรือนของการเงิน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดผลด้านใดกับคุณบ้าง ชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวลัคนาราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคม ดาวอาทิตย์จะย้ายในวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักหรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ อย่างที่บอกเป็นการดูโดยรวมอย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ขออนุญาตชาวลัคนาราศีกันย์ในการเลือกไพ่10ใบนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ว้าว Magician คุณเป็นคนเก่งนะคะ มีดาวพระพุธเป็นเหมือนกับสิ่งที่นำทางในตัวคุณ ตัวคุณเป็นดาวพระพุธอยู่แล้ว ดาวพระพุธก็ขึ้นมาเลย Magician มีความมีเสน่ห์ในการพูดจา มีในเรื่องของการเดินทาง การชอบทำอะไรใหม่ๆ เป็นคนที่พร้อมที่จะกระตือรือร้นหรือพร้อมที่จะทำอะไรหลายๆอย่าง หรือเป็นคนที่ รู้ทุกเรื่อง Magician คือรู้ทุกเรื่อง เก่งทุกเรื่องด้วยเหมือนกัน อาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะทำอะไรเพื่อตัวเอง หรือกำลังที่จะศึกษาบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ เหมือนคุณพร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้โห Emperor คุณพร้อมที่จะ ได้รับสิ่งที่มีอานุภาพ สิ่งที่มีพลัง สิ่งที่มีอำนาจ เหมือนคุณพร้อมที่จะเผชิญกับอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณมีอำนาจ มีพลังที่แข็งแกร่งมากๆ พลังในเรื่องของการต่อสู้ จะเป็น Emperor ได้ต้องผ่านการสู้ศึกสงครามมาก่อน คือคุณเป็นคนที่ไม่ได้พึ่งคนอื่นทำอะไรด้วยตัวเอง แล้วก็ประสบความสำเร็จได้หลายๆอย่าง เหมือนคุณมุ่งเป้าว่าจะทำอะไรก็มันก็ทำได้ตามเป้าที่คุณตั้งไว้ คุณดูมีอำนาจมีบารมี มีความแข็งแกร่ง มีความ เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆ แล้วก็ทำมันออกมาได้ดีนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่ Six of Cups คุณจะได้ทำอะไรเก่าๆ หรือสิ่งเก่าๆจะวนเข้ามาหาคุณอีกในช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งที่คุณหวังไว้ก็ได้ โอ้ Seven of Swords ขึ้นมา ก่อนที่คุณจะเป็น Emperor ได้อย่างที่บอกเนาะ คุณก็ผ่านเรื่องราวมาก่อน เรื่องราวที่บั่นทอน เรื่องราวที่เป็นเรื่องราวที่คุณจะต้องฝ่าฟัน บุกบั่น คุณผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ผ่านการถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือเจอกับการถูกบั่นทอนต่างๆนานา ตอนนี้คุณเป็นคนดีที่ มีพลัง มีแรงผลักดัน ไฮโรแฟนต์ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง พลังงานของความใจดีของคุณ ก่อนหน้านี้คุณเป็นคนใจดี แล้วก็อยู่ในพื้นที่ส่วนของตัวเองเนาะ ไม่ค่อยชอบยุ่งกับใคร ชอบอยู่สันโดษ หรือไม่ก็ชอบ เป็นพลังงานบวกให้กับคนอื่น ชอบ ให้แนะ ให้แนวทาง ให้ความ พลังงานด้านดีอะค่ะ แล้วก็ ด้วยความที่คุณเป็นคนดวงดี แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทำอะไรก็ดูง่ายไปหมด ความสำเร็จอยู่ไม่ไกล มีคนคอยอิจฉาคุณ เขาเห็นคุณได้ดีไม่ได้ อะไรประมาณนี้ มีคนที่ซุ่มที่คิดไม่ดีกับคุณ Seven of Swords อะค่ะ ทำอะไรก็ถูกบั่นทอน มีคนที่ทำอะไรลับๆอยู่ หรือไม่ก็คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีสิ่งเร้นลับลี้ลับ หรือ คุณเป็นคนไม่ค่อยเปิดเผยอะไรอะ ไม่ค่อยเปิดเผยความสำเร็จหรือ ประสบการณ์ของคุณมันทำให้คุณตื่นรู้กับบางสิ่งบางอย่างก็ได้ King of Swords โอ้ พลังของอำนาจบารมีมาเต็ม อำนาจบารมี ความแข็งแกร่ง ความมุ่งมั่นตั้งใจ การเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ คุณอยู่เหนือ energy ต่างๆ อยู่เหนือความ toxic เหมือนไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่า ใจคุณแล้วอะ คุณเป็นคนใจใหญ่อะค่ะ แล้วก็ให้แต่สิ่งดีๆกับผู้อื่น ให้พลังงานในด้านดี แต่ว่าการที่คุณเป็นผู้ให้คุณก็ถูกเอาเปรียบเนาะ ก่อนหน้านี้คุณถูกเอาเปรียบอย่างมากอะ แล้วก็ ไม่ได้มองเห็นกับสิ่งที่คุณให้ กับสิ่งที่คุณได้ทำ เจอแต่ความบั่นทอน แล้วก็ ถูกเอารัดเอาเปรียบ แต่ตอนนี้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง กล้าที่จะปฏิเสธ แล้วก็เป็นโอกาสดีที่จะ ได้ชีวิตของคุณคืน ได้สิ่งใหม่ๆ ได้สิ่งที่จะตอบแทนความยิ่งใหญ่ในตัวคุณ คุณจะประสบความสำเร็จกับหน้าที่ที่คุณได้ทำ หรือไม่ก็คุณจะได้รับสิ่งเก่าๆ ก็คือความสุขที่เคยให้คนอื่นไป คุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมา ได้ของขวัญของรางวัล ได้สิ่งตอบแทนที่ทำให้คุณภาคภูมิใจมากๆ บางคนท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่คุณจะสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม หรืองานของคุณจะดูโดดเด่นยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นๆ เหมือนคุณหลุดพ้นจากภาวะบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณตื่นรู้กับการที่ ต้องแยกแยะคน แยกแยะสิ่งที่เข้ามาในชีวิต เหมือน เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ กับบางคนที่คิดไม่ดีกับคุณเนาะ Nine of Cups คุณมีความสามารถหลากหลายอย่างนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้สร้างความสำเร็จเพิ่มจากที่คุณมีอยู่ หรือดึงพลังงาน energy ภายในของคุณออกมาเพื่อ สร้างสรรค์ผลงานได้จนโดดเด่นกว่าคนอื่น ความคาดหวังของคุณก็คืออยากได้รับความสุขความสมหวังที่เคยขาดหายไปเนาะ จากการที่ คุณเหมือนกับภาวนาตนให้กับผู้อื่นน่ะทำอะไรเพื่อผู้อื่น แล้วก็ไม่ได้คาดหวังสิ่งที่จะตอบแทนกลับมา แต่ว่าจักรวาลเห็นจักรวาลรู้ คุณทำอะไรไว้ คุณจะได้สิ่งนั้นก็คือความสุขความสมหวัง คิดหวังสิ่งใดคุณจะสมปรารถนา ได้ความสุขรอบด้าน Nine of Cups 9ถ้วยอะค่ะ คุณจะได้ความสุขรอบด้าน คิดหวังสิ่งใดคุณจะได้ตามนั้น ความสุขความสมหวัง ความอบันดัน ความร่ำรวย 9ถ้วยแล้วก็เด็กถือถ้วย มันเป็นพลังงานที่เป็นโอกาสดีโชคดีข่าวดี แล้วก็รู้สึกว่ามันได้เต็มอิ่มอะค่ะ เต็มอิ่ม เต็มความภาคภูมิใจ แล้วก็ รู้สึกสมหวังเนาะกับสิ่งที่ได้ทำ รู้สึกภาคภูมิใจที่คุณทำอะไรลงไปแล้วไม่เสียเปล่าไม่สูญเปล่า ถึงจะไม่มีใครมองเห็นในด้านดีของคุณ แต่จักรวาลมองเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็น The Fool อะค่ะ คุณไม่ได้คาดหวังทำอะไรด้วยใจ ทำอะไรด้วยความรู้สึกจริงๆจาก inner ภายใน แล้วก็ เหมือน energy ของคุณก็คือเหมือนเด็กถือไม้เท้าที่มีความ ให้ใจให้ passion ให้ความรู้สึกใจจริงๆ ตอนนี้คุณไม่ได้เป็นเด็กอีกแล้ว คุณเป็นผู้ใหญ่ หมายถึงว่าจิตใจภายในนะคะ คุณดูเป็นผู้ใหญ่ดูนิ่งขึ้น ดูสงบ ดูการใช้ความคิดความสามารถเต็มที่แล้วก็ แยกแยะสิ่งที่จะเข้ามาได้ คุณเป็นผู้ตื่นรู้ เหมือนกับคุณอยู่เหนือกับ เหนือจาก ปัญหาค่ะ มองปัญหาเป็นเรื่องง่ายๆไปเลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณจะเป็น Emperor ได้ คุณก็ผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านเรื่องราวที่มัน toxic มากๆมา Seven of Swords อะค่ะ ฝ่าฟันอดทนดิ้นรน แล้วก็เป็นผู้ ไม่ได้เปิดเผยตัว ไม่เคยเปิดเผยความสำเร็จ ไม่เคยเปิดเผยว่าตัวเองมีเท่าไหร่ ค่ะ คุณดำเนินชีวิตด้วยใจจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงที่ ดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนการเงินของคุณ ดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนวินาศนะคะ วินาศกดุมภะ ก็อย่างที่บอกมีอะไรลับๆมาให้คุณแน่นอน สิ่งเร้นลับ สิ่งลับๆ เป็นเงินลับๆก็ได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จแบบเงียบๆ ได้พักผ่อนไปด้วย ได้ทำงานไปด้วย อะไรที่คุณรู้สึกกดดันวิตกกังวล คุณเหมือนจะหลุดพ้นออกจากสิ่งสิ่งนั้น คุณมั่นใจตัวเองมากๆ งานของคุณเดิน งานของคุณดูมันหลุดจากปัญหา หลุดจากความกดดัน เหมือนคุณเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคย เกรงใจใคร รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ถูกใจคนอื่น หรือรู้สึกว่าทำอะไรต้องนอบน้อมต่อคนอื่น จนบางครั้งคุณสูญเสียการเป็นตัวของตัวเองไป ทำให้งานออกมาไม่ปัง ไม่โดดเด่น ตอนนี้คุณ ดูมีความโดดเด่น พูดอะไรมีคนยอมรับ ดาวพระพุธทำงานเต็มที่ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินง่ายๆ หรือการดีลงาน การเจรจาการต่อรอง มันมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ ถูก เหมือนปัญหามัน คลี่คลาย ไม่กดดัน แล้วก็ ทำงานเยอะขึ้น งานเข้ามาเยอะด้วย เพราะว่าคุณกลับบ้านดึกบ่อยๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะ มี passion สูงมาก อยากทำอะไรก็ทำ มีความมุ่งมั่นมากๆ มีอีโก้อัตราสูงด้วย คุณก็จะถูก เหมือนกับ ปลุกจาก inner ภายใน เป็นคนที่มั่นใจตัวเอง ทำตามใจตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็มีคนชอบในผลงานของคุณ การดีลงาน การติดต่อประสานงาน การเจรจาต่อรองดูมีผลสำเร็จเกิดขึ้น การแข่งขัน การเอาชนะกับเรื่องของการแข่งขันใดๆ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ อย่างมากเลย เหมือนกับหลุดออกจากความกดดันเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงิน การเงินของคุณเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีกันย์ การเงินดีค่ะ ได้รับการ support ได้รับการเซ็นสัญญา ได้รับคู่ค้าคู่ขายเข้ามา support ในช่วงนี้นะคะ The Moon เหมือนความวิตกกังวลมันถูกขจัดปัดเป่าหรือความวิตกกังวลมันคลี่คลาย คุณได้รับการตอบรับที่ดี มีเกณฑ์ที่จะได้เงิน เกินเป้าเกินยอด ยอดขายเกินที่ตั้งเป้าไว้ค่ะ ได้เฉลิมฉลอง มีข่าวดีเข้ามาให้คุณ หมดความกังวลใดๆที่คุณรู้สึกอยู่ตอนนี้งานเข้าปังมาก มีเกณฑ์ที่จะได้เสียเงิน บางอย่าง เสียเงินไปกับ ไปกับสุขภาพก็ได้ อาจจะเสียเงินสุขจาก เสียเงินไปกับสุขภาพ เสียเงินกับการทำงานเยอะ มีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนก็ได้ แต่ว่า ไพ่ The Death มันขึ้นมาหมายถึงการ เหมือน Rebirth อะค่ะ เสียเงินก้อนใหญ่เพื่อให้จบบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองได้กับบางสิ่งบางอย่างกลับมาบางคนท่านอาจจะได้ซื้อบ้าน ซื้อรถอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ หรือเสียเงินไปกับสุขภาพร่างกาย เพื่อให้หายเจ็บหายป่วยหายไข้อะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้เงินจากการสูญเสียก็ได้ ได้เงินจากความสูญเสีย ได้เงินจาก สิ่งที่ไม่คาดฝัน บางคนท่านก็ มีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลองกับบางสิ่งบางอย่าง จบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ ชีวิตคุณกำลังจะถูกฟื้นฟู กำลังจะเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ยังไงก็หลุดพ้นจากปัญหาค่ะ The Death คือการจบปัญหา จบ ปิดหนี้ปิดสิน หรือบางคนท่านอาจจะได้รับมรดกก็ได้ในช่วงนี้ การเงินเข้ามาจากการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับความสัมพันธ์นะคะ ความรักเป็นอย่างไร คนโสดอาจจะเป็นความรักที่คุณอาจจะเป็นช่วงการได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ แต่ถ้าให้ดีก็ศึกษาดีๆ คบกันนานๆ เพราะว่าความรักมันดูมีอีโก้อัตตาเนาะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ช่างพูดช่างคุย แต่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้อัตตาใส่คุณก็ได้ แล้วก็ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาได้เหมือนกัน เป็นคนที่ผ่านความรักมาก่อน หรือ มันเป็นความรักที่อาจจะยังเปิดเผยไม่ได้ คุณต้องคบกันไปนานๆก่อน เพราะว่ามันมี7ดาบขึ้นมา เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่เปิดเผยจะดีกว่า เพราะว่า The Hierophant ขึ้นมา มันมีความสุขมากกว่าการเปิดเผยอะ ถ้าคุณเปิดเผยมันก็จะมีแต่เรื่องของความกังวลใจ วิตกกังวล รู้สึก ไม่มั่นใจอะไรประมาณนี้เกิดขึ้น 7ดาบยังขึ้นมา เหมือนถ้าคุณอยู่แบบนี้ อยู่กับการแบบไม่ได้เปิดเผยสถานะ มันจะมีความสุขมากกว่าการเปิดเผยสถานะ บางคนท่านอาจจะเป็นความรักจากโลกออนไลน์ เจอกันจากการท่องโลกออนไลน์ก็ได้ คนคนนี้ดูพูดจาดีนิ่มนวลโรแมนติก แต่ว่าระวังอย่าหลงคารม คุณต้องรักตัวเองให้มาก อะไรที่มันเกินจริงอย่าเชื่อเด็ดขาด เพราะไพ่ของ การแบบถูกปิดหูปิดตา ฟังแต่ คือดูแต่สิ่งที่มันเป็นโลก ออนไลน์โลกมันเป็นโลกหลอกลวงเนาะ ก็ระวังการถูกหลอกลวงจากโลกออนไลน์ได้เหมือนกัน 2ดาบมันขึ้นมา ค่ะ ประมาณนี้ แต่ว่าถามว่าจะมีความรักเข้ามาไหม มีเข้ามาค่ะ มีเข้ามาหลากหลายรอบด้านด้วย คุณจะดูมีเสน่ห์ มีคนเข้ามารักมาชอบคุณนะคะ เป็นเด็กกว่าคุณก็ได้ แล้วก็เป็นคนอารมณ์ดี อารมณ์ขันก็ได้ หรือไม่ก็เป็นผู้ใหญ่ไปเลยก็ได้ แต่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ มันมีความมีอีโก้อัตตาเนาะ อาจจะคุยกันรู้เรื่อง แต่ว่าบางครั้งมันก็ดูอะไรที่มันห่างกันเกินไป มันก็จะคุยกันลำบาก แต่ว่าก็มีเกณฑ์ที่คนรักเก่าจะกลับเข้ามาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ความรักคนรักเก่าอะไรประมาณนี้ ต้องดูดีๆ แล้วก็ศึกษากันนานๆ เดี๋ยวเรามาดูความรักของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นอะไรดีๆร่วมกันนะคะ มีเกณฑ์วางแผนอะไรร่วมกัน ความรักสดใส โอ้ รักกันหนักมาก The Lover ขึ้นมา Justice มีเกณฑ์จะได้รับความยุติธรรม ได้รับความชัดเจน มีเกณฑ์จะได้สร้างครอบครัวร่วมกัน หรือไม่ก็มองถึงอนาคตการมีลูก การมีครอบครัวที่สดใสกำลังรออยู่ ความรักดูรักกันดีนะคะ ในช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร โอ้ คุณเป็น8เหรียญ 8เหรียญคือการเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน เป็นคู่ทรัพย์คู่โชค อยู่เหนืออุปสรรค อยู่เหนือปัญหา คุณเป็นช่วงที่คุณอารมณ์ร้อน เหมือนคุณชอบเอาชนะหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ใช่คุณก็อาจจะเป็นเขาก็ได้ เป็นความรักที่รักกันดีค่ะ เห็นคุณค่าในตัวกันและกัน แต่ด้วยความที่อารมณ์ร้อนเนาะ อาจจะคิดเร็วทำเร็วพูดไวปากไว มันทำให้ความรักแบบ ถือดาบคนละเล่มก็ได้ ระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อน คิดไวทำไว ปากไว จะนำมาซึ่งปัญหาได้ แต่ว่าปัญหานั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะแยะ ก็แค่ในเรื่องของคำพูด การคิด ใช้อารมณ์อะไรประมาณนี้ แต่ว่าความรักยังรักกันดีค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ยังดี ช่วงคู่ทรัพย์คู่โชคด้วย การเงินเข้ามาเยอะมาก 8เหรียญ 10เหรียญ การเงินดีมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคุณ ชาวลัคนาราศีกันย์ ในช่วงที่ดาว อาทิตย์อยู่ในภพเรือน การเงินของคุณ พระอินทร์มา อำนาจการปกครอง ประธาน ธำรงรักษาสงบร่มเย็น ความรัก ชีวิตของคุณดูราบรื่นเนาะ เหมือนกำลังจะ คลายจากปัญหาที่มีอยู่ พระพรหมสร้างสรรค์ความเบิกบานรอบรู้ชะตาชีวิต พระพรหมเป็นผู้สร้าง คุณจะถูก ขจัดปัดเป่าจากสิ่งที่คุมชะตา ชะตาชีวิตของคุณจะหมุนไปในทิศทางที่ดี เหมือนชะตาชีวิตดีขึ้น ถูก เหมือนมีอำนาจบางสิ่งบางอย่างเข้ามาปัดเป่า เข้ามาเกื้อหนุน ทำให้ชีวิตของคุณดูแบบ โปร่งใสขึ้น มีความสบายใจขึ้น ดูมีความขี้เล่น ดูมีเสียงหัวเราะมากขึ้น ไม่ตึงเครียดเหมือนเดิมเนาะ หนุมาน ความรับผิดชอบขันอาสาเก่งกล้าเจ้าชู้ คุณดูมีเสน่ห์อะค่ะ หรือไม่ก็ช่วงนี้คุณอาจจะได้ทำอะไรเยอะขึ้น เยอะกว่าเดิม เข้าสังคมมากขึ้น อาจจะจับจ่ายใช้สอยได้เยอะขึ้นด้วย เพราะว่าดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนกดุมภะเนาะ การซื้อการจ่ายซื้อของที่ไม่จำเป็นอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นก็ได้ พระรามผู้นำผู้มีบารมีความกตัญญูความรับผิดชอบ เป็นค่าใช้จ่ายที่มีเข้ามาเยอะ เพราะว่า ดาววินาศอยู่ในภพเรือนกดุมภะเนาะ ก็การเงินเหมือนกับจะต้องเสียเงินแบบลับๆเสียเงินจากสิ่งที่อยากได้ถูกมอมเมาแบบเหมือนกับดูโซเชียลดูไปมือลั่นไปไปกดซื้อนู่นซื้อนี่หมดเงินไปกับสิ่งที่แบบไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันอะไรประมาณนี้ระวังในเรื่องของการเสียเงินโดยใช้เหตุ แต่ก็มีเงินเข้ามาดีค่ะ โชคลาภโอกาสดีก็มีเข้ามาด้วย แล้วก็เป็นช่วงที่คุณดูมีเสน่ห์การค้าการขายดีขึ้น อุปสรรคดูมันเบาบางลง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณได้รับอะไรที่มันมีความรับผิดชอบมากขึ้น อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวหรืออาจจะมีบุตรก็ได้ในช่วงนี้ ดูความ รู้สึกของคุณมันดูดีขึ้นจากแต่ก่อน แล้วก็ ชีวิตดูมีความสงบมากขึ้น เหมือนอุปสรรคมันน้อยลง หรือไม่ก็ ค่าใช้จ่ายมันลดลงก็ได้ การเงินได้มากขึ้น ค่าใช้จ่ายลดลง มันดูดี มันดูได้เก็บบ้างอะไรบ้าง ได้ซื้อของที่ถูกใจได้บ้างอะไรประมาณนี้ แต่ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายแบบไม่รู้ตัว ดึงจนตังหมดอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ จะได้สิ่งที่ถูกใจนะคะ เหมือนกับความเครียดทำให้คุณกินเยอะ ทำให้คุณซื้อของกินเยอะอะไรแบบนี้ ความเครียดทำให้คุณใช้จ่ายอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ชีวิตก็กำลังจะดีขึ้นนะคะ แต่ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายอย่างเดียว ค่ะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหมอหนิงหรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิงหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ